สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม สมุนไพรต้นการะเกด หนูครับ การะเกดหนูหรือว่าต้นเตยหนาม ต้นเตยหนามชนิดเล็กนะครับ ต้นเตยหนามชนิดเล็กครับ หรือว่าต้นการะเกด หนูครับ เป็นไม้พุ่มนะครับเป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปีครับ ครับเป็นสายพันธุ์เล็กครับ เป็นสายพันธุ์ที่พบได้ในจังหวัดนครพนมนะครับ พบในพื้นที่ซุ่มน้ำนะครับ การะเกดหนู หรือว่าต้นเตยหนามชนิดเล็กครับ เขาเกิดอยู่ในโพนน้ำ ไร่นานะครับ เขาชอบพื้นที่ซุ่มน้ำนะครับต้นเตยหนามครับ นี่คือเตยหนามชนิดเล็กหรือว่าต้น การะเกดหนูครับ เขามีใบขนาดเล็กเรียวยาวครับขอบใบ ขอบใบจะมีหนามนะครับ หนามตามขอบใบครับ นี่คือชาวบ้านนำไปทำเสื่อนะครับ ทำเสื่อออกมาแล้วสวยงามครับ สวยงามและก็นุ่มนะครับเหมาะสำหรับนั่งนอนได้ดีครับ ต้นการะเกดหนูครับ เขาเป็นพืชชอบแดดรำไรนะครับ เป็นพืชที่สูงได้ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ การะเกดหนูชนิดนี้ครับสูงได้ถึงสองเมตรนะครับ เขาเกิดอยู่บนโพน เลยครับนี่ครับ เขามีหลายสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์นี้พบได้ตามที่ซุ่มน้ำในจังหวัดนครพนมครับ ชาวบ้านมาเก็บเอาไปทำเสื่อครับนี่ครับ ในป่าธรรมชาตินครพนมเขามีสองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ใหญ่และก็สายพันธุ์เล็กนะครับ นี่คือสายพันธุ์เล็กครับ การะเกด หนู หรือว่าต้นเตยหนามน้อยครับ เป็นไม้พุ่มครับ เขามีสรรพคุณทางสมุนไพรนะครับ การะเกดหนูครับเขาเป็นพืช ที่มีลำต้นใต้ดินนะครับ มีใบขนาดยาวนะครับ สรรพคุณทางด้านสมุนไพรครับ ดอกของเขามีรสสุขุมหอม ใส่บรรเทาอาการเจ็บหน้าอก ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงร่างกาย ใส่เป็นยาหอม แก้เสมหะ แก้โรคเจ็บหน้าอก ช่วยทำให้ชุ่มชื่นหัวใจนะครับ สรรพคุณของเขา ยอดอ่อนครับ ใส่ต้มน้ำให้คุณผู้หญิง หลังคลอดนะครับ ดื่มแทนน้ำชาหรือดื่มน้ำร้อนนะครับ หลังการอยู่ไฟจะช่วย ขับน้ำข้าวปลา ช่วยให้มดลูกกระชับ มดลูก สะอาด และเขาอูเร็วครับ สรรพคุณของเขาครับ ประโยชน์ก็ใส่ทำเสื่อนะครับ เป็นเสื่อที่ นั่งและนุ่มนะครับ นอนและนุ่มครับ เขาเป็นไม้พุ่มนะครับ ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พาพามาชมต้นการะเกดหนู หรือว่าต้นเตยน้ำ ชนิดเล็กครับ